สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ โหน่งเป็นนักเรียนปวส. ที่อยู่ในปีสุดท้ายและใกล้จะเรียนจบ ในทีแรกโหน่งอาศัยอยู่ในหอพักเพียงคนเดียว แต่พอหลังๆเพื่อนๆและรุ่นน้องของโหน่งก็ได้ชักชวนเขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าด้วยกัน เพราะว่าบ้านหลังนั้นมันใหญ่มากและก็มีอยู่หลายห้อง และเมื่อโหน่งตอบตกลงก็พากันย้ายเข้ามาในทันที ในวันที่ย้ายเข้ามานั้น ลักษณะของบ้านพักมันเป็นบ้านแบบทาวน์เฮาส์มี3ห้องนอนและ2ห้องน้ำ ซึ่งเพื่อนของโหน่งก็ได้จับจอง2ห้องด้านบนกันหมด ด้วยความที่โหน่งเป็นคนอะไรก็ได้ เขาจึงเลือกที่จะนอนชั้นล่างตรงกลางติดกับบันไดบ้าน ซึ่งเป็นห้องที่เล็กที่สุด และมีเพียงหน้าต่างบานเกล็ด พอจะให้มีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาเพียงสลัวเท่านั้น หลังจากย้ายเข้ามาได้ประมาณ2เดือน โหน่งจะเป็นเพียงคนเดียวที่มีคาบเรียนช่วงบ่าย ซึ่งในตอนเช้าของทุกๆวัน เพื่อนและรุ่นน้องจะตื่นไปเรียนในตอนเช้า และโหน่งเองก็ต้องเป็นคนตื่นมาปิดประตูบ้านและเข้านอนต่อเป็นกิจวัตรประจำวัน และบ่อยครั้งที่โหน่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนช่วงเวลาที่กลับเข้ามา ก็มักจะเจอป้าที่อยู่บ้านตรงข้ามทักประจำว่า ไอ้หนุ่มนอนหลับกันไหม ฝันเห็นเลขหรือเปล่า โหน่งเองก็ได้แต่แปลกใจ แต่ก็ไม่ได้เก็บเรื่องพวกนี้มาคิด จนมาถึงวันที่เกิดเรื่อง เหตุการณ์ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ ตอนเช้าเพื่อนและรุ่นน้องออกไปเรียน โหน่งเองก็ตื่นมาคอยปิดประตูแล้วก็เดินกลับเข้าห้องมานอน โหน่งนอนในท่านอนหงายปกติ แต่ในจังหวะที่มือของเขากำลังทิ้งลงไปที่ข้างลำตัว แทนที่มันจะสัมผัสโดนที่นอน กลับกลายเป็นว่ามือขวาของเขานั้น สัมผัสไปโดนอะไรบางอย่างคล้ายกับฝ่ามือของคน มันเป็นความรู้สึกที่เย็นๆ ด้วยความรู้สึกที่ผิดปกติ โหน่งเลยตัดสินใจตะแคงข้างพลิกตัวไปที่ด้านขวาของตัวเองทันที ท่ามกลางแสงในตอนเช้าที่สอดส่องผ่านบานเกล็ดเข้ามาเพียงน้อยนิด และภาพที่โหน่งเห็นก็คือ ร่างของผู้หญิงผมสีดำยาว เนื้อตัวซีดขาวไม่สวมเสื้อผ้า นอนอยู่ในท่านอนหงาย แต่หันหน้ามามองที่โหน่งด้วยความเรียบเฉย แวบแรกที่โหน่งตกใจ สายตาก็ไปสะดุดกับรอยสักผีเสื้อที่บริเวณต้นขา ตอนนี้ เขารู้แน่ชัดแล้วว่าต้องเป็นผีแน่ๆ โหน่งยังคงทำเป็นใจแข็ง และพยายามเอามือข้างขวาของตัวเองออกจากฝ่ามือของผีสาวตนนั้น และพลิกตัวหนีสายตาที่จ้องเขม็งอยู่ หันหลังให้กับร่างของผีสาวที่นอนอยู่ในตอนนี้ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ในขณะที่โหน่งพยายามนอนข่มใจอยู่แต่ตัวก็ยังสั่นเทา หูก็ได้ยินเสียงพระที่มาบิณฑบาต กำลังให้พรป้าบ้านฝั่งตรงข้าม โหน่งจึงได้ตัดสินใจกัดฟันลุกออกจากห้องเปิดประตูหน้าบ้านทันที แล้ววิ่งเข้ามาหาป้าที่อยู่ฝั่งตรงข้าม และเมื่อหลุดพ้นออกจากห้องได้ โหน่งทำใจตั้งสติสักพัก แล้วก็เล่าเรื่องที่เจอให้ป้าบ้านฝั่งตรงข้ามฟัง พร้อมกับเค้นเอาความจริงจากปาก เพราะว่าโหน่งมั่นใจแล้วว่าป้าต้องรู้อะไรแน่ๆ แต่ป้าเองก็ไม่ยอมบอก แกล้งทำเป็นเมินคำถามของเขา สุดท้ายเมื่อหมดความอดทน โหน่งบอกกับป้าไปว่า ผีตัวนั้นผมยาวและสวยมาก ที่สำคัญน้องเขามีรอยสักผีเสื้อตรงต้นขาขวา และก็เป็นผล เมื่อป้าได้ยินก็ทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ทันที จนในที่สุด โหน่งก็ได้รู้ความจริงจากปากของป้าว่า ผีสาวที่โหน่งได้เห็นในห้องนั้น แท้จริงแล้วก็คือหลานสาวของป้าเอง ที่เมื่อก่อนพบรักกับรุ่นพี่ และพากันมาอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน จนเมื่อฝ่ายชายเรียนจบก็แยกไปทำงาน และได้เจอกับแฟนใหม่ หลานสาวป้าเองก็เสียใจ จึงตัดสินใจผูกคอตายในห้องนอนที่โหน่งนอนนั่นเอง พอพูดจบ ป้าก็เดินเข้าบ้านไปหยิบรูปมาให้โหน่งดู และรูปนั้นก็ตรงกับผีสาวที่โหน่งได้เจอ ทำเอาเขาถึงกับขนหัวลุก แต่เมื่อป้าได้ถามกับโหน่งว่า เขากลัวผีตนนั้นหรือเปล่า โหน่งก็ได้แต่จำใจตอบว่า ถ้ามันในสภาพที่สวยแบบที่เขาเจอ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว นั่นก็เพราะเขาต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะเรียนจบ เหตุการณ์เช้าวันนั้นก็ผ่านไป จนถึงเวลาที่โหน่งต้องไปเรียนและกลับมาในตอนเย็นพร้อมกับตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ ไม่รู้ตอนนั้นโหน่งคิดอะไรอยู่ เขาจุดธูปหนึ่งดอกและบอกกล่าวกับผีสาวตนนั้นว่า ถ้าจะมาให้เจอกันในฝันแต่ถ้าเหงามากแล้วก็ให้มาสิงในตุ๊กตาตัวนี้ และถ้ามาสิงเมื่อไหร่แล้วก็ จะได้นอนกอดทุกๆคืน หลังจากที่บอกไปแบบนั้น ในทุกๆคืนโหน่งเองก็จะนอนฝันถึงผีสาวที่เจอในสภาพที่สวยงาม โหน่งนอนกอดตุ๊กตาตัวนั้นทุกคืน จนรู้สึกสนิท และไม่มีความรู้สึกกลัวหลงเหลืออยู่เลย จนเวลาผ่านไป ถึงช่วงที่โหน่งเรียนจบปวส.และเตรียมที่จะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย เขาก็ออกจากบ้านหลังนั้นเพื่อกลับมาอยู่บ้านกับครอบครัว แต่ก็ยังคงหอบหิ้วตุ๊กตาหมีที่เขานอนกอดกลับมาอยู่ด้วย ในเวลากลางคืนที่อยู่บ้าน โหน่งก็นอนกอดตุ๊กตาปกติเหมือนเดิมที่เคยทำ แต่มันต่างกันตรงที่ตัวเขากลับฝันว่า ผีสาวตนนั้นขึ้นบ้านมาหาโหน่งไม่ได้ ในทุกๆคืนโหน่งมักจะฝันเห็นว่า ผีสาวมาร้องเรียกเขาที่หน้าบ้าน และก็เป็นโหน่งเองที่เป็นคนเดินลงไปหาเธอในฝัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง โหน่งก็ฝันว่าผีสาวตนนั้น สวมชุดแต่งงานสีขาวสวยงาม เข้ามาหาโหน่งแล้วชวนเขาไปอยู่ด้วย และด้วยความผูกพัน โหน่งเองก็ไม่รอช้าตอบตกลงไปทันที และปล่อยให้ผีสาวเดินจูงมือพาเขาลงบันไดบ้านไป แต่ในช่วงที่กำลังจะก้าวขาลงไปในชั้นสุดท้าย จู่ๆก็มีมือหนึ่งเอื้อมเข้ามาจับมือของโหน่งเอาไว้ และเมื่อเขาหันกลับไปมันก็คือมือของแม่โหน่งนั่นเอง หลังจากยื้อแย่งขัดขืนกันอยู่สักพัก ในฝันนั้น แม่ของโหน่งก็ได้ออกแรงกระชากโหน่งเต็มที่ จนหลุดจากผีสาวตนนั้นทันที และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองมีไข้สูงมาก รอบข้างมีพ่อกับแม่ที่คอยเรียกเขาด้วยความเป็นห่วง และเมื่อฟื้นคืนสติได้เต็มร้อย พ่อของโหน่งจึงรีบพาตัวเขาไปหาหลวงพ่อที่วัดในเวลาเกือบตี 3ของคืนนั้น เมื่อโหน่งไปถึงวัด หลวงพ่อก็จัดแจงให้โหน่งดื่มน้ำมนต์ปลุกเสก และจัดการผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือเพื่อเรียกขวัญ จากนั้นก็ให้เขาเข้าไปอยู่ในโบสถ์ตลอดคืน จนถึงเช้าโหน่งจึงรอดมาได้ เมื่อกลับมาบ้านและอาบน้ำมนต์ที่หลวงพ่อให้มาอีกรอบ เมื่อโหน่งส่องกระจกดู ก็แทบตกใจในสภาพของตัวเอง เพราะเงาสะท้อนตัวเขาในตอนนี้ มีสภาพที่ผอมโทรม หน้าตาไม่มีราศี คล้ายกับคนที่อดหลับอดนอนมาหลายเดือน เมื่อเขาสอบถามแม่ว่าทำไมถึงปล่อยให้เขามีสภาพแบบนี้ และทำไมถึงไม่มีคนทัก โหน่งเองก็ได้คำตอบกลับมาว่า ทุกคนพยายามที่จะบอกและเตือนโหน่งตลอดเวลา แต่กลับถูกโหน่งเถียงและหงุดหงิดใส่ สุดท้ายแล้ว โหน่งจึงตัดสินใจนำตุ๊กตาตัวนั้น ไปทำพิธีเผาในวัดที่เขารักษาตัวทันที ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ